ตอนที่3เราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด ในขณะที่องคุลีมาลกำลังจะเงื้อดาบเข้าหาแม่ของตนเองด้วยจิตที่มืดบอด พระพุทธเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยมหากรุณาได้เสด็จมาขวางหน้าไว้ องคุลีมาลเห็นสมณะรูปหนึ่งเดินผ่านหน้าไป จึงเปลี่ยนเป้าหมายทันที เพราะไม่อยากฆ่าแม่และต้องการนิ้วที่พันจากสมณะผู้นี้ เขาเริ่มวิ่งไล่ตาม องคุลีมาลผู้มีพละกำลังมหาศาลวิ่งเร็วดุจพายุ แต่แปลกประหลาดนัก พระพุทธเจ้าที่เดินด้วยฝีเท้าปกติ กลับทิ้งระยะห่างเท่าเดิมเสมอ องคุลีมาลวิ่งจนเหนื่อยหอบ เหงื่อโทรมกาย จนสุดท้ายเขาตะโกนออกไปสุดเสียง หยุดก่อนสมณะ หยุดเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าทรงหยุดกระทันหัน และหันมากล่าวด้วยพระสุรเสียงที่กังวานและสงบเย็นว่า องคุลีมาล เราหยุดแล้ว แต่เธอยังไม่หยุด องคุลีมาลชะงักด้วยความงุนงง แล้วย้อนถามว่าท่านหยุดได้อย่างไรในเมื่อยังเดินอยู่ พระองค์จึงตรัสตอบว่า เราหยุดจากการเบียดเบียนสัตว์ทั้งปวงแล้ว เราหยุดจากการทำบาปทั้งปวงแล้ว แต่เธอยังไม่หยุดจากการเข่นฆ่า ยังไม่หยุดจากการสร้างกรรม คำพูดเพียงไม่กี่คำนี้ ดุจสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจที่มืดมิด องคุลีมาลตื่นจากภวังค์ความหลงผิด เขาทิ้งดาบลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาด้วยความสำนึกผิด และกราบลงแทบพระบาทขอบวชในทันที